สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะผมจะมาสอนวิธีการสมัครแอป Step N นะฮะซึ่งเป็นแอปที่เราวิ่งแล้วได้เงินเป็นอย่างไร เราไปคุยกันเลยครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้า Google เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนนะฮะสำหรับ เกม Step N นะฮะ อันดับแรกก็พิมพ์ไปเลยฮะ Step นะครับ แล้วก็ N อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็กดคลิกเข้าไปครับ ฟึบนะฮะ จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ Step N นะครับ เพื่อที่จะเอาลิงก์ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเขียนว่าดาวน์โหลด now เห็นไหมอ่า นะครับ ก็กดดาวน์โหลดไป ปึ้งนะครับ เนี่ยก็ดาวน์โหลดไปครับ ปึ๊บ ติดตั้งนะครับ รอสักครู่นะฮะ ให้แอปพลิเคชันติดตั้งก่อนนะฮะ เราจะเล่นผ่านทางแอปพลิเคชันในมือถือเท่านั้นนะครับ ไม่มีในคอมพิวเตอร์หรือว่า พี ซี นะครับ รอสักครู่นะครับ ให้เข้าหน้าแอปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะสมัคร Account ให้ดูเลยนะครับ ทั้งของ เอ่อ Chain Sol แล้วก็ Chain Binance เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่ะติดตั้งแล้วนะครับ อ่ะกดเปิดไปครับ ฟึบนะฮะ นี่นะครับ ก็เข้าสู่หน้าแอปนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับ เราจะต้องทำการล็อกอินก่อนนะครับ ซึ่งล็อกอินเนี่ยไม่มีปัญหานะฮะ เพื่อที่จะลงทะเบียนอีเมลนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลงทะเบียนให้เพื่อนดูก่อน พร้อมกับการใส่อีเมล verification code หรือว่าการตรวจสอบว่าอีเมลเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอกรอกอีเมลเล็กน้อยนะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็กรอกอีเมลเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ขออนุญาตปิดชื่ออีเมลนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรากดคำว่า send code นะครับ ถ้ากด send code ไปแล้วนะครับ มันจะทำการส่งรหัสนะฮะในอีเมล เพื่อเป็นการยืนยันว่าอีเมลเนี้ยมีตัวตนจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกด send code นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูหน้าอีเมลนะ ปึ๊บ อ่ะตอนนี้ผมได้อีเมลมาแล้วนะครับ ก็กดไปเลยฮะ สาม สี่ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ไม่ต้องห่วงนะฮะ รหัสนี้เนี่ยมันจะรีเซ็ตเรื่อยๆทุกครั้งที่เราเข้าล็อกอินนะครับ กดล็อกอินเข้าไปนะฮะ ตอนนี้เราเข้าล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นการลงทะเบียนครั้งแรกนี้นะครับ มันก็จะให้เราเนี่ยใส่ activation code นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นรหัสเชิญชวนนะครับ มันจะคล้ายกับ Clubhouse ที่จะต้องมีเพื่อนชวนเพื่อนนะครับ แต่ว่าเพื่อนที่ชวนเนี่ยไม่ได้อะไรนะครับ แต่ว่าเขาเป็นคนที่เล่นเกมนี้มาก่อน เขาก็จะมี activate code มาให้นะฮะ ตามระยะทางที่เพื่อนๆเขาวิ่งนะฮะ เขาวิ่งเยอะ เขาจะได้ activate code เยอะนะครับ ผมก็ไปขอเพื่อนในกลุ่มมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะกรอก อ่า activate code เข้าไปนะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่าตอนนี้ผมก็ได้ activate code จากเพื่อนท่านหนึ่งนะฮะในกลุ่มก็คือคุณโจสแลมนั่นเองนะฮะใส่เข้าไปนะฮะอย่าลองดูว่าเข้าได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยถ้าไม่มีนะครับเราสามารถไปขอที่ Discord ได้แต่ส่วนใหญ่มันจะหมดนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปเข้าที่ Open Chat เดี๋ยวผมจะใส่ ไลน์ Open Chat ไว้ให้นะครับเป็นกลุ่ม Step N ของ Thailand เลยนะครับให้เพื่อนๆได้ไปขอ Activate Code กันนะฮะกลุ่มนั้นก็เป็นกลุ่มที่น่ารักมากๆนะฮะช่วยเหลือแบ่งปันกันตลอดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปกด Enter Step N เลยปึ้งนะครับ อ่าเรียบร้อยนะฮะตอนนี้นะครับ ใน Step N ของที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับมันจะมีทั้งหมดสอง chain นะครับ chain แรกคือ chain Solana อีก chain คือ chain บี เอ็น บี Smart Chain นะครับ สองอันนี้ต่างกันก็คือราคาของต่างกันผลลัพธ์ต่างกันด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะสมัครทั้งสอง chain เลยนะครับเริ่มต้นเนี่ยผมก็จะเริ่มต้นจาก base พื้นฐานก่อนก็คือ Solana นะฮะอาใส่ Solana ไปก่อนฟึบนะฮะแล้วก็ อย่างนี้นะฮะกด confirm ฟึบนะฮะตอนนี้เนี่ย เราก็อยู่หน้าเกมเรียบร้อยนะครับ แต่สังเกตว่าเรายังไม่มี wallet นะเรามีเกมฮะ เรามีเกมแต่เรายังไม่มี wallet นะครับไอ้ wallet ตรงนี้มันจะต้องมีคือเกมเนี่ยมันจะผูกกับ wallet นะฮะ เขาเรียกว่าตรงนี้นะครับผมให้กดดูนะ อ่ากดตรงนี้ฮะตรงนี้นะครับตรงนี้นะบนนี้นะ อ่านะครับ ก็กดตรงนี้ฟึบ นะครับแล้วก็กดอีกทีฮะ อ่า เปลี่ยน Smart Chain ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะฮะมันจะเข้าหน้านี้นะครับ ดูอีกทีนะฮะ กดตรงนี้มันจะเข้าหน้าคำว่า spending นะครับ spending เนี่ยคือหน้าเกมนะครับ หน้าเกมของในเกมและอีกอันหนึ่งเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยคือ wallet คือกระเป๋านั่นเองนะครับ เราจะต้องทำการสมัครกระเป๋าก่อนนะตอนนี้เราสมัครเกมเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราต้องสมัครกระเป๋าให้ผูกกับเกมก่อนนะ กดที่ wallet ฟึบนะสังเกตครับมันจะมีคำว่า create new account นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงเป็น import นะฮะไอ้ import เนี่ยคือเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่มีแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ผมก็จะทำการ create new wallet นะครับ อันใหม่เลยนะเอา wallet อันใหม่นะฮะ อ่าตรงนี้นะครับอ่านะครับกดไป ฟึบนะ อ่ะเหมือนเดิมนะครับเราก็ต้องทำการ verification code อีกรอบหนึ่งนะครับ หลายต่อเหลือเกินเพื่อความปลอดภัยนะ ฟึบ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่าได้มาแล้วนะก็พิมพ์เลยครับ ดูในอีเมลของเราที่เราลงทะเบียนไว้นะ กด create wallet ครับ อ่ะคราวนี้เราจะใส่ secure wallet นะฮะในกรณีที่ไม่ต้องใส่ seed phrase นะครับอันนี้ให้แนะนำว่าใส่ตามหน้าจอล็อกมือถือของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะ อ่ะ create ก่อน อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อย อันนี้ผมขออนุญาตนะครับ ที่จะทำการปิดบังนะฮะ Seed Phrase ก็คืออะไรนะครับ มันก็จะเหมือนการสมัคร MetaMask นะครับ ที่เราจะต้องใช้รหัสทั้งหมด สิบสอง รหัสนะครับ ในการที่จะลงทะเบียนเป็น Account Code ของเรานะครับ ตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เรียงตามนี้เลย แนะนำให้เพื่อนเซฟเก็บไว้ดีๆนะครับ แล้วก็อย่าให้ใครเห็นนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวใครก็จะเข้า wallet เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะกรอกไว้ก่อนนะฮะ ทั้งหมด สิบสอง ตัวเลขนะครับ เซฟไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำการเซฟไว้ก่อนนะฮะ ปึ๊บนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเขาจะให้เรายืนยันว่าเราอะดูถูกหรือเปล่านะฮะ เห็นถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยืนยันว่าเราได้รหัสถูกต้องไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการยืนยันกันนะครับ อ่า อันนี้คำนี้นะครับ เขาจะบอกว่า I have written down คือหมายความว่าเราจดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ กดเข้าไปครับ ปึ๊บ คราวนี้เนี่ยมันก็จะมี อ่า รหัสไว้นะครับ เราก็จะต้องใส่เรียงตามเลขที่เลยนะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่นะครับ แต่ขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนเอาไปใช้นะฮะ พอใส่เสร็จเราก็กด confirm ไปเลย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมมีกระเป๋าของ Solana เรียบร้อยนะครับ เวลาเราจะทำการโอนเหรียญจาก อ่า Binance Bitkub หรือว่าผู้ให้บริการ Exchange อื่นก็เข้ากระเป๋านี้นะฮะ Solana นี้นะครับ แล้วเราจะต้องมีการ transfer เดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปต่อไปนะ วันนี้จะสอนแค่เฉพาะการสมัครกระเป๋าแล้วก็เกม Step N เท่านั้นนะครับ อ่ะ ตอนนี้จะทำให้ดีเอาให้หมดครับ ตอนนี้เรามี Solana แล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะสมัครกระเป๋า บี เอ็น บี นะฮะ Smart Chain เช่นกันนะครับ อ่ะ ผมขออนุญาตกดครับ เหมือนเดิมครับ คราวนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปกด Create Wallet แล้วนะ เพราะว่าเราจะใช้แบบ Wallet เดียวกันเลยจบๆนะฮะ เพราะงั้นเราจะ import a wallet using seed phrase นะฮะ เอาที่เราได้เมื่อกี้นี่แหละนะครับ ในการสมัครนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ขออนุญาตใส่เข้าไปนะฮะ แต่มันจะต่างกับโซนิดนึงนะฮะ Solana นิดนึงก็คือว่าเราจะต้องพิมพ์แล้วก็กดเว้นวรรคเอานะฮะ ไล่ตามระดับ หนึ่งถึงสิบสอง เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์อีกรอบนะฮะ ให้เพื่อนดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่ะ เพื่อนๆครับ ย้ำอีกรอบนะฮะ เวลาเพื่อนๆจะทำการพิมพ์นะครับ มันต้องพิมพ์หนึ่งคำ แล้วก็กด enter หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็พิมพ์ต่อไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปกด ไม่ต้องไปใส่เครื่องหมายจุดหรือว่าจุดไข่ปลาอะไรนะครับ ให้เราใส่ปุ๊บกดหนึ่งคำ แล้วก็กด space ทีหนึ่งหรือว่ากด enter รอบหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เข้าไปฮะ send email verification เอ่อ verification code อีกเหมือนเดิมนะฮะ แม่หลายรอบเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวไปที่อีเมลอีกรอบหนึ่งครับ Import Wallet ครับ ได้ไหมฮะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการสมัครนะครับ ทั้ง chain Binance แล้วก็ chain Solana เรียบร้อยนะฮะ เวลาเราจะเล่น chain ไหนเนี่ย ต้องมาเข้า Wallet แล้วก็กดตรงนี้ก่อนนะฮะ ย้ำอีกรอบตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยน chain นะฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนไป chain นี้นะฮะ ก็จะเป็น บี เอ็น บี ไปเลยนะครับ จะเล่นเกมก็ย้ายเข้ามาใส่กดตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้นะครับ spending นี่นะครับ กดไปปึ๊บนะฮะ ก็จะเป็นของในเกมนะฮะ เห็นเหรียญในเกมเรียบร้อยนะฮะ เราก็กดตรงนี้นะครับ นี่นะ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ กดไป มันก็จะเป็น chain Solana ละ ตอนนี้ยังไม่มีรองเท้าอะไรนะครับ ไปดูในหน้า อ่ะ ของขายนะฮะ ในนี้ได้หมดเลยนะครับ มีตลาดอะไรทุกอย่าง เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีหนึ่ง วันนี้เอาแค่การสมัครนะครับ หวังว่าเพื่อนจะเข้าใจนะครับ ใครไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามได้นะฮะ ที่ ไลน์ แอท เอ็น เอ็น ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับ แล้วเราพบกันในคลิปครั้งต่อไปครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนิรนามเทรดเดอร์ ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ